วบ้านไผ่เมืองพลเขาก็เป็นคนจังหวัดขอนแก่น ฮอดบุญดอกคุณเสียงแค่อยากพาหน้ามนสาวพ้นไปแอว ไอ้หนุ่มบ้านไผ่คิดฮอดสาวคนคนชื่อน้องแพรวจักสิเฮ็ดจังได้แล้ว เบอร์โทรน้องแพรวอ้ายก็ทำหล่นอโลโปข่าว ผู้ใดเก็บตัวรถได้ เป็นตัวกรุงเทพบ้านไผ่แต่ว่าในนั้นมีเบอร์สาวพล ช่วยส่งมาที่บ้านเลขที่4บ่มีถนน หน้าบ้านมีต้นกระโดน หลังบ้านมีโพนเดินบ้านเลี้ยง
เอาก่อนที่เท่า
กา คงไปได้สวยทั้งหัวใจ
เอาที่ละ
ไอ้หนุ่มอำเภอบ้านไผ่หลงมักน้องแก้วสาวอำเภอพล
วันนี้ขึ้นบ้านใหม่
ผมอาจารย์ยอดนะครับจะมาเล่า
โปรเซสนัดนะครับ
ให้ท่านได้ฟังวันนี้
ขึ้นบ้านใหม่โปรเซสนัดนะครับ
ขอยืนร้องครับพ่อบวย
ประสบการณ์ทำงานที่ซีเกตมา
เรื่อง ของคุณ
นางอึดอัด
20 ปีนะครับ ตอนนี้ได้เป็น
เรื่องของ เบนประวัติยาวนานนะครับท่านผู้ฟัง
Engineering Process นะครับ
เข้ากับบรรยากาศมากเลยครับช่วงนี้โอ้โห แดดร้อน คงไปได้สวยถ้าเอาบ่เสือเฮ็ดเบอร์เธอหล่น ป่านนี้น้องแพรวสาวคนคงไกลเป็นคน
บอ
อำเภอบ้านไผ่
เออ แม่นนี่
ยามนั่งรถทัวร์ผ่านอำเภอพ้นอายหนหวยใจ ไอ้หนุ่มอำเภอบ้านไผ่หลงมักน้องแพรวสาวอำ